สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณประจำเดือน กันยายน 2566 นะคะ คลิปนี้สำหรับคนโสดสนิทชาวพิจิกนะคะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยการใช้ไพ่ทาโร่ ออราเคิล และโหราศาสตร์ไทยนะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาเนาะนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเปิดทั้งหมดได้นะคะ เนื่องจากมุมกล้องเนาะนะคะ ก็ลองดูนะคะ มีการปรับนะคะ เพื่อให้ กระชับมากขึ้นนะ ทีนี้การทำนายในครั้งนี้เช่นเคยนะคะ เป็นภาพรวมนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะสำคัญที่ดาวพื้นดวงส่วนบุคคลนะที่จะ ส่งอิทธิพลให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยอันนี้เน้นย้ำนะคะ ประมาณนี้โอเค เริ่มกันเลยค่ะ ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ที่เราทำการเปิดมาแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะ คนโสดสนิทชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ Seven House คือเรือนปัตตนิ เรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะ เรือนนี้นะ เรือนที่ 7 นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนค่ะที่เราจะไปปฏิสัมพันธ์ค่ะกับเรื่องของเรือนที่ 7 นะคะ ดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ของก็คือดาวคู่ครองคนรักของคุณเจ้าบ้านนี้เห็นไหมคะ สวยงาม เขาอะเข้าไปอยู่ถอยหลังเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ที่แปลว่าทางไกล ต่างประเทศนะคะ หรือการเรียนต่อนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานราชาโชคนะคะ ที่ที่ 2 ของเขามันคือเรือนสหชาเพื่อนฝูงสังคมหรือการเดินทางการติดต่อนะคะ มีพลังงานของ Descendant นะคะ Descendant คือ invitation ค่ะ ก็เป็นช่วงที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก <laughs> อีกแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะได้รับคำเชิญชวน <laughs> คำเชิญชวนนะคำเชิญชวนให้เจอใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะนะคะ ทำไมไม่หมอต้องสตันละหนึ่ง <laughs> งงตัวเองก่อนนะ อ่ะ ต่อค่ะ Family เดือนนี้ค่ะก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ หรือคนโสดสนิท คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณนั้นอยากที่จะมีครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นไปได้นะ บางคู่บางคน ดาวพระเสาร์ค่ะ หรือ Saturn นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือน 4 คือเรือนพันธุของคุณนะคะ ที่แปลว่าบ้านและครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง หรือครอบครัวของคุณที่คุณอาจจะยัง มีการเขาเรียกอะไรอะ ต้องดิวต้องเจอเนาะนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะคะ เมื่อเสาร์ไปอยู่ตรงนี้นะ ดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนอริคู่กับดาวพฤหัสบดีเนาะ ดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นราหูนะคะได้เทวีโชคพฤหัสบดีคือดาวเจ้าเรือนปุตตะและการเงินของคุณได้ราชาโชคนะคะในเรือนอริ Travel นะ Travel ก็คือการเดินทางค่ะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คนโสดสนิทชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะคุณอาจจะได้มีการเดินทางมากขึ้นเนาะเพราะว่าตัวเราเนี่ยตานุรักษ์ของเราคือพระอังคารนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนลาภะนะคะตั้งแต่เปิดเดือนมาเลยกันยายนเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะซึ่ง ลาภะมันแปลว่าลาภผลความสำเร็จที่เราต้องไปแสวงหาเราต้องเดินทางเห็นไหมทีนี้ตัวคุณเนี่ยนะคะดาวอังคารเนาะคือดาวอังคารเข้าไปอยู่ในเรือนพุธพุธเนี่ยบางตำราบอกว่าเป็นคู่ศัตรูบางตำราบอกเป็นคู่วิวาทะบางตำราบอกว่าเป็นคู่ดีเบตสำหรับแม่หมอมองว่าเป็นคู่ดีเบตคือมันมีการแลกเปลี่ยนอะนะคะมันจะแบบออกแนวแบบ hard hard นิดนึง <laughs> นะคะเป็น feel แบบว่าในสภาอะไรพวกนี้เนาะนะคะเราก็จะโยงเข้าไปสภาอยู่แล้วเนี่ยคือก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะจะไปยกตัวอย่างว่าเอ๊ะพุธกับอังคารเนี่ยมันเหมือนแบบว่า อยู่ในห้องเรียนบัลเล่ต์มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> เป็นลักษณะประมาณนั้นน่ะนะคะ มีพลังงานของ2เหรียญค่ะตัวตนของคุณที่เรามาดูตัวตนของคุณนะคะ2เหรียญ2เหรียญคืออะไรคือการปรับตัวเห็นไหมนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยไปหาลาภผลของคุณนั้นน่ะคุณจะเป็นที่จะต้อง มีคนหมู่มากเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่คุณเนี่ยณตอนนี้อยู่ในช่วงของการหมุนเงินการแปรสภาพนะคะ การหมุนเวียนในเรื่องของทรัพย์สินหรือการเงินอย่างที่บอกอะ ว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะที่เขาได้ราชาโชคในเรือนอริบางคนเนี่ยอาจจะมีการกู้ยืมกู้เงิน ขอสินเชื่อหรือนำทรัพย์สินของเราเนี่ยเข้าไปคุยกับแบงค์ใช่ไหมคะแล้วก็นำมาเปลี่ยนขอเพิ่มขอปรับอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดนะคะ เอาเงินมาใช้จ่ายเนาะกับบ้านครอบครัวของคุณทีนี้ในเดือนที่ผ่านมานะคะ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพีคอยู่เหมือนกันนะชาวลัคนาราศีพิจิกคนโสดนะใช่ไหม <laughs> ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะเพราะว่าดาวตัวคุณและดาวพระศุกร์อ่ะคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยกลุ่มคู่กันนะคะและโดนดาวแซเทิร์นเล็งซึ่งเขาเป็นดาว เป็นคู่ศัตรูกันนะคะคู่แตกหักคู่ทะเลาะวิวาทอะไรก็ว่าไป ซึ่งณตอนนี้เขาฉีกออกจากการโดนเล็งแล้วมุมนี้ฉีกแยกแล้วนะคะ ตอนก่อนหน้านี้ก็คือมีเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนอ่ะคือ คนเดียวเลยหัวหายสองคนเพื่อนตายใช่ป่ะที่เขาพูดกัน <laughs> มันเป็น feel อารมณ์ประมาณว่าดาวสองคนอะอยู่ด้วยกันนะคะแล้วแบบว่า แล้วก็ ช่วยกันนะคะในมุมที่โดนดาว Saturn เล็งเนาะนะคะซึ่ง Saturn เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนสหชาเพื่อนฝูงสังคมของคุณนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุก็อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเนาะนะคะหรือบ้านของเรานี่แหละที่เราอาจจะต้องไปแก้ไขบริหารจัดการนะคะทีนี้ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดสนิทชาวพิจิก นอกจากอังคารและพุธขอโทษค่ะอังคารและศุกร์อยู่ร่วมกันเนาะยังมีพุธเข้ามาช่วยแล้วเปิดเดือนมาอาทิตย์ก็เข้าเป็นเกษตราธิบดี ตอนนี้นะคะมีดาว1ดาวอาทิตย์นะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือเรือนเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ อยู่คู่กับดาวพระพุธพระพุธเนี่ยเขาคือเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะ มรณะลาภะมันแปลว่าอะไรอะ เปลี่ยนแปลงก่อนจะได้ลาภ นะคะ ทำให้เสร็จก่อนก่อนจะได้ลาภจบก่อนก่อนทำก่อนถึงจะได้ไม่ได้ง่ายๆอยู่ไม่ใช่อยู่ดีมาปุ๊บแล้วได้เลยไม่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องทำก่อนถึงจะได้นะคะในเรือนอะไรในเรือนการงาน <laughs> นะคะทีนี้ หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือจบโปรเจกต์ก็ได้นะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยยกมาตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มุมนี้มันจะเป็นมุมที่เอื้อคุณอาจจะเจอนะคะกับคนรักที่อยู่ในเรื่องเขาเรียกอะไรเจอกันจากการทำงานหรือการเดินทางนะคะหรือญาติพี่น้องแนะนำให้มาเจอนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรแม่หมอมองเห็นถึงคนที่ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรอะ ทุ่มเทให้กับความรักไพ่5เหรียญมาบอกแสดงว่าน่าจะเป็นชาวพิจิกแน่ๆเลยแม่หมอมองแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทให้กับความรักนะคะมากๆเลยคือคุณไม่มีตรงกลางนะคะลัคนาราศีพิจิกคนโสดสนิท ทุ่มเทเต็มที่ นะคะไม่ถ้าไม่เอาก็คือเดินออกมาเลยประมาณนี้นะคะถ้าไม่ทำไม่โอเคเต็มที่แล้วเท่าที่ฉันทำได้ฉันเลือกเดินออกมาในความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยเรามองเห็นถึงคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้หรือคุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขานิ่งๆไม่ค่อย หรือความสัมพันธ์อาจจะนิ่งก็ได้เนาะคือคุยกันเรื่อยๆอ่ะคือต่างคนต่างทำงานต่างแต่มันจะมีคนนึงนะที่ค่อนข้างที่จะ เรามองเห็นถึงคนที่ค่อนข้างที่จะ ในอดีตอาจจะต่างคนต่างช่วยกันทำงานอ่ะหมายถึงว่าโฟกัสกับเรื่องของการทำงานนะคะ แต่มันจะมีอยู่คนนึงอ่ะที่ต้องการความชัดเจนเนาะนะคะ คือ เหมือนต่างคนต่างมีพื้นที่เป็นของตัวเองต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองต่างคนยังอยากใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองทั้งที่รักกันนะแต่มันจะมีคนนึงเนาะที่ทำเต็มที่มากกว่าเพราะไพ่5เหรียญ เดทเห็นไหมนะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้เดทคือไพ่ของคุณนะคะพิจิก ซึ่งเรามองว่าการที่คุณเลือกเดินออกมาหากคือคุณที่เลือกเดินออกมาในอดีตมันแปลว่าคุณต้องการความชัดเจนเนาะเพราะ justice เนี่ยคือความเท่าเทียมนะคะ justice คือความยุติธรรมคือความเท่าเทียมคือความสัมพันธ์ที่คุณต้องการให้มันแบบ win-win fair เท่าๆกันในเรื่องของสถานะหรือในเรื่องของอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งการแสดงออกหรือแม้กระทั่งว่าความรู้สึกนะคะและณตอนนี้ตัวตนของคุณเป็น2เหรียญนอกจากเรื่องของการเงินหรือเรื่องการงานที่แม่หมออ่านเมื่อกี้มันยังแปลว่าคุณอาจจะมีความลังเลใจอะไรบางอย่างก็ได้หากคุณคือคนที่เลือกเดินออกมาแม่หมอมองว่า มันยังเป็นช่วงเวลาค่ะที่คุณกำลังปรับตัวอยู่คุณกำลังปรับใจของคุณอยู่เอาล่ะแม้ว่าคุณจะออกมาแล้วตัวคุณออกมาแล้วแต่ใจของคุณอาจจะกำลังปรับอยู่ก็ได้ การที่เราเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนาะมันไม่ได้แปลว่าออกมาปุ๊บแล้วมันจะหายเลย ออกมาปุ๊บแล้วมันจะตัดใจได้เลย เฮ้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้น บางครั้งมันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาใหม่ค่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เปิดไพ่มามีไพ่7ดาบนะใบแรกเลย มีพลังงานของ2ถ้วย มีพลังงานของ6ดาบ King of Wands แล้วก็ King of Pentacles 7ดาบ เรามองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ คอยส่องคุณอยู่ก็ได้ <laughs> นะคะคอยส่องคุณอยู่ก็ได้ และเป็นคนที่คุณรู้จักมักคุ้นนะคะ เป็นอย่างดีเลยในสังคมของคุณในการทำงานของคุณดู energy ไพ่เนาะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงเนาะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยเขาได้มาตรฐานราชาโชค ในเรือนสุภัทที่แปลว่าทางไกล มีโอกาสว่าจะเป็นรักทางไกลหรือการเดินทางและได้เจอกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลๆเนาะเพราะว่าเขาอยู่ชิ่งสองคือเรือนสหัชชะของเขาแม่หมอเลยมองว่าเป็นช่วงเวลาค่ะที่คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอกันจากการที่คุณเดินทางออกสังคมนะคะ ออกสังคมเดินทางและเจอกันเนาะโอเค ทีนี้ Seven of Atome คือเขาอาจจะคอยส่องคุณหรือเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ อาจจะเป็น mutual friend ในโซเชียลมีเดียเป็นไปได้เนาะนะคะ เพราะว่า Seven of Atome เนี่ยบ่งบอกถึงคนที่แอบชอบนะ แอบชอบแอบมองแอบสืบแอบส่องคอยแอบ ชอบอยู่ห่างๆนะคะ เป็นไปได้ ทีนี้ คนคนนี้แลดูว่าเขาอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยเนาะ เพราะว่าดาวศุกร์เขาถอยหลังนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ของเขาเป็นไปได้นะคะ และยังหมายความว่า คนคนนี้เนี่ยหาไม่ใช่เป็นคนใหม่เนาะ <laughs> อาจจะเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะ คนที่ เคยเดินออกจากคุณนะคะ แต่ยังห่วงคุณอยู่เป็นไปได้นะคะ เช่นเดียวกันนะอีก scenario หนึ่ง อาจจะเป็นคนที่เคยเดินออกจากคุณแล้ว แต่เขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ก็อาจจะมีการมาส่องๆก็ได้ ทีนี้ในมุมนี้ค่ะ พอเปิดต้นเดือนมาดาวศุกร์และดาวอังคารทำมุมโยกถึงกัน นะคะ มุมนี้มันเป็นมุมที่เห็นกันถ้ามุมมันไม่ได้ support อะค่ะ ต่อให้คุยกันก็ไม่รู้เรื่อง ต่อให้อยากคุยมันก็ไม่อยากคุยนะคะ ต่อให้คุยก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ถึงอยากคุยคุยกันก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ชอบออกสังคมด้วย เพราะเขาโดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าหากเขาเข้ามานะ เขาจะ take action อย่างไรบ้างคะ เขาจะ take action อย่างไรบ้างนะคะ The Emperor ค่ะ หนึ่งไม้เท้า อัศวินถือดาบ เด็กถือเหรียญ The Wheel ค่ะ หากเขาเข้ามาเขาจะ take action อย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอมองเห็นถึงคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เนาะนะคะ แล้วก็เป็นคนรักอิสระด้วยนะคะ เจ้าเรือนของปัตตานีคุณเนี่ยเขาเป็นพระศุกร์นะ พระศุกร์แบบพฤษภด้วย ซึ่งณตอนนี้ค่ะมีดาวยูเรนัสจรนะคะ ที่เข้าไปในเรือนของเขา ยูเรนัสแปลว่าคนที่แปลกๆ <laughs> แปลว่าแปลกๆ สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมนะคะ แล้วก็ทางไกลต่างประเทศนะคะ หรือออนไลน์นะคะ หรือคนที่ค่อนข้างที่จะมีความไม่เหมือนใครนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็วิวเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตอะที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะ <coughs> ในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระเกตุค่ะก็เข้าสู่เรือนมรณะด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอะอาจจะมีเรื่องที่ คุณอาจจะ อยากทำบุญอยากเดินทางนะคะ แล้วมันทำให้เราได้เจอกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากเหมือนแบบว่า healing ตัวเองด้วยเนาะนะคะ เรือนที่8ยังแปลว่าเงินมรดกเนาะแล้วก็เงินแล้วแปลว่าเซ็กส์ด้วยนะคะ แล้วก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาค่ะที่แม่หมอรู้สึกนะคะว่าในมุมเนี้ยในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยจะเจอกันจากการเดินทางเลยเป็นหลักข้อที่1ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจข้อที่2เป็นเรื่องของพรหมลิขิตเรื่องที่3 <laughs> เป็นเรื่องของ1ไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆข้อที่4ในเรื่องของหน้าที่การงานและทำให้เราได้เจอกันเพราะฉะนั้นคนคนนั้น The Emperor เรามองว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในขณะที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่วิวนะดีนะคะไพ่ The Wheel ขึ้น กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะหมุนเวียนให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันหมุนเวียนให้คุณทั้งคู่ได้มาพบกันหมุนเวียนให้คุณทั้งคู่ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันและไพ่อัศวินถือดาบอาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการสื่อสารเนื่องจากในช่วงวันที่18กันยายนนะคะดาวพระอาทิตย์จะโคจรย้ายไปที่ราศีกันนะคะซึ่งจะไปเจอกับดาวตนุรักษ์คุณเนาะอาทิตย์กับ อังคารเนี่ยแต่คุณน่ะคืออังคารเนาะอาทิตย์กับอาทิตย์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเราเลยรู้สึกไงว่า ในช่วง18กันยายนเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะได้ โฟกัสกับเรื่องงานเยอะๆเนาะตรงนี้ข้อที่หนึ่งเราจะได้เจอกันแต่ว่า อาทิตย์กับอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันโอเคไหม <laughs> นะคะพอเป็นคู่ศัตรูกันเนี่ย มันเหมือนกับว่าและเล็งไปที่เรือนปุตตะ ปุตตะไม่มีดาวอะไรเนาะแต่ มันหมายความว่าการเริ่มต้นอะไรอ่ะมันอาจจะยังแบบ เนี่ย คุยกันอ่ะ เรามองว่าเป็นการคุยที่ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้คลิกกันเท่าไหร่ คือชอบนะแต่พอคุยอาจจะมีคำพูดหรือการสื่อสารอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างเก่งเหมือนกันทั้งคู่แม่หมอมองแบบนี้นะคะคือตัวเขาเป็นธาตุดินเนาะแต่เขาเป็นราชาโชค เขาอาจจะซอฟต์กว่าเรานิดนึงนะแม่หมอมองแบบนี้แต่ว่า พอดาวมันกระตุ้นให้ตัวเราอะอยู่คู่กับดาวการงานที่มันอาจจะ งานต้องทำเยอะเนาะมหาจักรคุณเป็นมหาจักรงานมันต้องทำเยอะ กว่าจะได้ลาภได้ผลมาเนี่ยโอ้ยต้องแก้ไขงานนั่นนู่นนี่ต้องแข่งขันนะคะอัศวินดาบ คำพูดนะคะ ก็อาจจะตรงตรงนิดนึง <laughs> นะคะอันนี้คือต้องระมัดระวังเนาะ ทีนี้ แต่ในแง่ของตั้งแต่ต้นเดือนถึง18นะคะถึง18กันยายน มุมนี้คือมุมที่ดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระพุธเนี่ยจะทำการตรีโกณนะคะกับพฤหัสบดีบนท้องฟ้านะ มุมนี้เป็นมุมที่คู่มิตรใหญ่เขาทำงานร่วมกันคุณจะได้ลาภได้ความสำเร็จจากการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้ว มันจะเป็นมุมที่ทำให้คุณนั้น มันจะทำให้คุณนั้นเกิดเสน่ห์อะไรบางอย่างจากการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วทำให้คนคนนี้เขาเข้ามาเมื่อเขาเข้ามานะคะเรามองว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่อาจจะสงวนท่าทีเขาอาจจะไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นหมายถึงว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากเนื่องจากเขาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเห็นไหมเรามองเห็นถึง energy ของคนที่เป็นเด็กถือเหรียญ energy ของคนที่ เนี่ย The Emperor เป็นลักษณะคล้ายๆคุณเลยเนาะ <laughs> คือ Emperor เนี่ยตอนรู้แล้วเขาเป็นอังคารเนาะนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่า เหมือนกับเจอกันแล้วชอบกันนะคุยกันอะอาจจะคุยเรื่องงานก่อนอะเรารู้สึกแบบนั้นอะ หรือว่าเราอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างและเจอกันกับเขานะคะซึ่ง เขาก็ชอบคุณนะแต่หาดีเขาก็ยังสงวนท่าทีอยู่โอเคไหมพอไพ่หนึ่งมาเนี่ยมันบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยงานนี่แหละจะทำให้เราเจอกันงานนี่แหละจะทำให้เราได้พบกันนะคะหรือ อาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นเหมือนแบบ เป็นตัวเชื่อมนะคะเป็นตัวเชื่อม นะคะเป็นตัวเชื่อม เพื่อนฝูงสังคมเป็นตัวเชื่อมนะคะ เพื่อนฝูงสังคมและผู้หลักผู้ใหญ่เป็นตัวเชื่อมนะคะจากเรื่องงานเข้าไปประมาณนี้โอเคเนาะ <laughs> ทีนี้หากคุณเนี่ยกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้รีบนะ คุณยังไม่รีบนะคะ แต่มันสามารถรีบได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามุมดาวมันเอื้อกัน แล้วในเดือนนี้ถ้าสมมติว่าคุณเจอ2เหรียญอะ คุณอาจจะสมมติว่าคุณเจอคุณมีคนเข้ามามาก หรือว่ามาเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากตกลงปรงใจ เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณอะ เดือนนี้ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะ take further step เนาะไปข้างหน้าได้ นึกออกไหมนะคะ แต่มันมีแต่ไง ถามว่าทำไมถึงพูดแค่ว่าเดือนนี้ เพราะว่าในช่วงสิ้นเดือนเนี่ย ดาวศุกร์อะคือดาวประจำตัวของคู่ครองของคุณเนี่ย เขาจะทำการเดินหน้ามาอยู่ที่ราศีสิงห์เหมือนเดิม แล้วจะทำมุมเล็งกับดาวเสาร์คือคู่ศัตรูนะคะ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยคือเสี้ยนศัตรู แล้วมันเป็นมุมที่ เรื่องของความรักมันอาจจะยังไม่ลงล็อกเนาะ มันเป็นเรื่องของมุมที่เกี่ยวกับความรักนะคะ แต่แม่หมอมองว่าถ้าอยากพูดคุยกันในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ จนถึงช่วงวันที่ 28 กันยายน เรามองว่ายังทำได้นะคะ เรามองว่ายังคุยได้นะคะ แต่ว่าพอถึงช่วงสิ้นเดือนนั้นนะคะ อาจจะต้องชะลอนะคะ แล้วก็ เราอาจจะต้องค่อยๆคุยอะ เพราะว่า energy ตรงนี้มันยังเป็นการเริ่มต้นใหม่มากๆ และตัวตนของคุณก็โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน ตัวตนของเขานะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเช่นเดียวกันเนาะนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเนาะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเอาคำกันนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เป็นคนชอบออกสังคมเนาะนะคะ แล้วก็รสนิยมดีค่ะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะ เพราะยูเรนัสเข้าไปอยู่ในบ้านของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานเอาคำจะเป็นเช่นไร 8 ดาบ เพื่อนๆคนโสดสนิทชาวลัคนาราศีพิจิก คุณอาจจะยังรู้สึกอึดอัดไหมนะคะ บางคน <laughs> อาจจะยังรู้สึกอึดอัด กับสถานการณ์ในเดือนที่ผ่านมาก็ได้เนาะนะคะ แต่มันค่อยๆคลี่คลายแล้วล่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะยังอึดอัดกับ เหมือนแบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเพราะตัวตนเป็น2เหรียญนะคะเหมือนจะออกมาแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะยังมีความนึกถึงหรืออาจจะยังมีความผูกพันอะไรกับคนเก่าๆหรือเปล่าเนาะกับอะไรเก่าๆกับความรู้สึกเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะบางคู่บางคนเนาะ Hierophant มันบอกเนาะดาวเกตอยู่ในเรือน8นะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะอยากทำบุญอยากเดินทางไกลเดินทางแสวงหาแสวงบุญนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะชวนญาติผู้ใหญ่ของเรา อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องหรือบ้านของเรานะคะไปทำบุญหรือเดินทางไกลอันนี้ถูกโฉลกนะคะดาวเกตอยู่ในเรือน8แต่คือเกตเนี่ยมันต้องดูจากเกตพื้นดวงเดิมคุณด้วยเนาะว่าเกตเดิมอยู่ที่ไหนนะคะก็จะนำพา เรื่องนั้นมาด้วยนะคะทีนี้8เหรียญแต่เชื่อว่าเรื่องของความปังในเรื่องของการเงินนั้นยังคงมีอยู่นะคะ Magician และ10ไม้แต่งานนั้นหนักนะ <laughs> งานหนักงานเยอะเนาะเพราะอาทิตย์เป็นเกษตรคือเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะกลุ่มคู่กับดาวมรณะและดาวลาภะไงคือไม่ได้ง่ายๆอ่ะงานมันมั่นคงแน่นอนได้มีหน้ามีตาทางสังคมมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นที่ยอมรับนะคะมีชื่อเสียงความสำเร็จแต่กลุ่มคู่กับดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและมรณะมรณะลาภะแปลว่า มันต้องแก้ไขมันต้องทำมันต้องเหนื่อยยากก่อนน่ะประมาณนี้ก่อนที่จะรับลาภผลไงก่อนที่จะได้ชื่อเสียงความสำเร็จนึกออกมาเห็นไหมงานกองเบ้อเร่อเลยและเล็งไปที่ดาวเสาร์ที่แปลว่าความรับผิดชอบที่แปลว่าข้อจำกัดที่แปลว่า responsibility นะคะ10ไม้เอาล่ะแต่ถามว่าเงินน่ะมันมาจากงานไงถ้าคุณทำเยอะมันอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ได้นะคะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือพฤหัสบดีนะคะณตอนนี้เปิดเดือนมากันยายนเนี่ยพักองศาแล้วนะคะเนาะ คือพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะในเรือนอริแม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงเวลาค่ะที่อาจจะมีความล่าช้านะบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะจากความล่าช้าของรายได้ของเราของลาภผลของเราของตัวเนื้องานของเราที่เราทำแล้วมันจะก่อเกิดลาภผลหรือการเงินนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างเพราะมันล่าช้าค่ะเนาะณตอนนี้ดาวบนท้องฟ้าค่ะก็ล่าช้าก็มีพฤหัสนะคะแล้วก็มีเสาร์อยู่นะคะที่ยังพักองศาอยู่เนาะค่ะแต่ พุธเนี่ยก็ พุธจะย้ายราศีสิ้นเดือนนะคะ พุธไม่ถอยแล้วเนาะนะคะขอโทษค่ะพุธไม่ช้าแล้วนะคะพุธน่าจะอยู่ถึง30ที่ผ่านมาโอเคก็มี2ดวงเนาะนะคะโอเคประมาณนี้ซึ่งเรามองว่า เงินมันมาค่ะ8เหรียญแต่มันต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะคะกว่าจะได้มามันก็ต้อง พยายามเยอะๆนะคะขยันเยอะๆเนาะอังคารเป็นมหาจักรต้องขยันเยอะๆค่ะมหาจักรคืออย่าหยุด ถ้าหยุด มันไม่ได้แต่ถ้าทำเยอะได้เยอะและได้เป็นกอบเป็นกำโอเคไหม The Magician เป็นช่วงที่คุณจะฉลาดนะคะในช่วง ปลายเดือนเนี่ยดาวพระพุธก็คือ Magician นี่แหละค่ะเขาจะเข้าบ้านตัวเองคือดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดในช่วงสิ้นเดือนนะคะวันที่ 28 กันยายนยกพร้อมกันกับดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองของคุณเข้ามายังราศีสิงห์นะคะและโดนดาว Saturn เล็งที่แม่หมอบอกนะในเรือนการงานโอเคไหมมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่โอเค เราอะมีจังหวะเนาะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมาดูดาวเพื่อให้รู้จังหวะนะคะในจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ ลาภะเนี่ยลาภผลเนี่ยมันปังมากนะมันยิ่งใหญ่นะมหาอุดเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณทำเยอะๆคุณได้แน่ๆนะคะ Magician คุณต้องอาศัยความเฉลียวฉลาดแบบของ Magician เพราะเขาคือ คนที่มีครบทุกอาวุธอะ Magician ใช่ไหมคะMagician คือ จอมขมังเวท <laughs> จอมขมังเวทจอมเวทหรือว่า นักมายากลเนี่ยนะคะเห็นไหมเขาจะมีอาวุธครบเลยมี เหรียญมีคทามีถ้วยมีดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องหยิบอาวุธขึ้นมาคือคุณมี potential เราบอกนี้ไม่แปลว่าเราต้องหยิบอาวุธมาทำร้ายใครนะไม่ใช่ค่ะคือเรามี potential เรามีศักยภาพในรอบตัวเลยนะคะซึ่งเราต้องหยิบมาใช้ให้ถูกจังหวะให้ถูกเวลาให้ถูกที่นะคะ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ยังเป็นอะไรที่ มองว่าเป็นไปได้นะแต่อาจจะยังอึดอัดอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้สมมุติถ้าคุณ งานมันปังเงินมันปังเนาะเรื่องของความรักคุยได้ เดินหน้าได้ ทั้งเดือนนะคะแต่อาจจะชะงักในปลายเดือนนะคะ3ดาบ มันอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะคะสำหรับบางคน คือคุยค่ะคุยได้คุยไปก่อนแต่ว่าสถานะนี้มันอาจจะยังคลุมเครืออยู่เนาะนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสเจอค่ะนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกคนโสดสนิททุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมเป็นการทำนายทั่วไปนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID มาได้เลยค่ะรายละเอียดช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ